โอ้โหว่าหอดงานมันเกิดเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮอดบ่บอก
มันบ่บอก
พากันมานานเนี่ย
มันบ่บอกหอดงานมันเกิด
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เอ้ยเป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานเด้อ
สวยสมเยี่ยงเยี่ยมเยี่ยมมากผูกแขนเยี่ยม
คือบอกกล้อง
ให้กว่านี้ ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นโฮมโพโฮมใส่ให้ลูกให้หลานโชคมานร่ำรวย ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อแม่สาธุสาธุสาธุ
ได้กำไรได้ทียังไม่สอง
แม่ก็ว่าเห็นน้ำปูคือเก่าเลยล่ะ
ไม่ยัง
กระเป๋าเงิน
กระเป๋านี่เดียว
ยังติดนี่ค่าเลขอยู่เลยเป็นแสน
โอ้ยจะบอกเอง
บอกให้เด้อเมื่อใด
โอ้ยวันที่ยี่สิบสองตุลาบ่จัดกักเทีย
มา
ลูกก็บ่คือพ่อข่อย
ผั
วก็บ่คือพ่อข่อยคันวันวันเกิดพ่อแม่มื้ออื่นวันเกิดพ่อแม่มื้อ
มาสางซอยกันเนาะ
แม่น
เมื่อวานเจ้าบ่ได้แล้วค่าเลข
คือการเด็กมันจะได้หนีว่าหลาย
สี่หอยอ้วนเดี๋ยวยังได้แต่โม่มื้อวันที่สิบสี่เลี้ยงพระอย่างนี้เอาจ่อๆแล้วเนาะอืมสิบสี่สิบห้าเฮาก็ไปร่ำถวายซื้อดอกบ่ถวายต้นเงิน
เอามือมือบนผมได้แล้วเด้อ
บนมื้อใดวันแปดเก้าเด้อ
วันที่สองพฤศจิกา
โอ้ใครเยอะแต่ก็รับเออพ่อเอาก่อนอยู่ของเขาเก้าแปดพฤศจิกาเก้าพฤศจิกา
จ้างรถแห่สองคัน
โอ้
ทั้งแห่ยามมัน
นี่มันแรง
ยามมาแล่นเทิงไปแห่ไปวัด
ที่
จ้างเรียบร้อยแล้วทั้งหมอลำ
เขาเขารถเฮียจะไปยังไม่เยี่ยมเลย
จ้างรถบ่แพงดอกรถแห่
รถจักรบาท
คันละสองหมื่นกว่า
รถแห่
ฮะ
คันละสอง
หมอหมอลำก็จ้างอยู่นั่น
หมื่น
หมอลำก็หมอลำยังเคลื่อนแห่ยังเวียนแล้วแห่อ้อมบ้าน
บุญกฐิน
แห่อ้อมบ้านแล้วก็มา ลำ
เราเป็นเจ้าเป็นอันพ่อใจหน่อย
มันบุญใหญ่
ถ้าเอาน่ะจะเป็นยัง
อุดรพวกเอฟเตอร์รถแห่
รถเฮียเขาเอารถเฮียมาลงนี่ไว้เยี่ยมมือมือวันที่แปดแม่มือโฮมแม่
แต่ที่จริงผมอยากให้แห่อยู่เด้เพราะว่า
แห่ไปแล้ว
แห่แห่
ทุกงวดโอ้ดีใจน้ำเนาะแม่เนาะครับอ่ะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีแม่เตียงสวัสดีมาดามฮอแล้วก็แม่อ่าแสงทองนะครับเนาะครับผมอ่าเป็นยังได้มื้อนี้ขึ้นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแท้
เอาปูจองสลาก
ปูปูปูจองสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นบ่
แม่น
โอ้ครับอืมจองลอตเตอรี่เนาะครับเนาะเป็นยังไงปูคือจองแม่
เรา
เพิ่นเพิ่นสิเทถนนไปได้จ้ะผู้ว่าสิเฮ็ดถนนมาตั้งแต่ไอ้ไอ้แม่ย่าแม่จ้ะ
โอ้ครับ
แม่ย่า
ปูว่ากัน
มาหอปู่ตา
โอ้ปูว่ากันกันสร้างไอ้ไอ้พญานาคเก้าเศียรนั่นแล้ว
จ้ะ
ครับอยากได้ถนนแม่นบ่แม่
แม่นจ้ะ
อ่าถนนคอนกรีตนะ
ค่ะ
ครับจากไอ้ไอ้พญานาคมาหาอ่าหอปูตา
จ้ะ
ปาด
เราคืบ
ปูได้ว่า70เมตรว่าซั่น
ปูว่าปูคืบเบิง
จ้ะ
ปูปูไปคืบเบิ่ง
70เมตร
แม่นจ้ะ
โอ้ห่วยเอาอีกแล้วทะเบียนมาแดง ยิ้มแม่งว่าสิเขาพรรษาเลขอยู่
บ่เข้า
ครับ
เจ้าหัวยังยักหรอ
เด้ยิ้มมาสิเขาพรรษาอยู่เด้เออเพราะว่าช่วง
ปูปูแล้วจองสลากพวกแม่ไว้แล้วเด้
โอ้เอ่อปูจองลอตเตอรี่น้ำคุณแม่ไว้แล้ว
แม่นจองไว้แล้ว
ปาดจองไว้หลายเป็นไดแม่
เลขเจ็ดศูนย์นี่ล่ะจ้ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวเดียวเนี่ย
แม่นจ้ะ
ห้าร้อยใบ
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 แม่นจ้ะ
แหมมานี่
บ่กลับ
บ่กลับพร้อม
ปูตัวกลับปูกับบ่จอง
โอ้ขันบ่ออกปูจ่ายเงินบ่น้อนี่เนาะ ครับอ้าวปูเป็นผู้สั่ง
จ้ะ
บัดนี้
ผู้สั่ง
เอ่อเวลาแบบว่าขันย่ำเถือกเด้บัดนี้แม่ก็สิมาถ่ายถวายปูเล่นบ่
มาถวายปู
มาถวายปูคือเก่า
แม่น
ลอตเตอรี่500ใบเนี่ย
แม่น
สั่งแบบบ่กลับเลย
โอ้ยเราบ่ให้แม่ครู่ไปคืนเงินเนาะ
เฮ็ดจังได๋เนาะแห่งว่าสิบวชเลขช่วงเข้าพรรษาอยู่ <laughs> ยิ้มสิบ่ได้ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนำบ่เนาะบัดนี้ ครับ โอ้คุณแม่เตียงทองหน้าซื่นหน้าบานเนาะ
จ้า
ครับ
เพิ่นหมานเนาะ
เพิ่นหมาน
เนาะยิ้ม
ครับ
มันสูงวัดอยู่
หมานทุกงวดเด้
ได้ยินข่าวว่าไอ้แม่ครู่เพิ่นเทศน์บุญหัวสิได้มีแนวลงทานมาบ่ล่ะแม่น
จังว่ามันสิเอามาท่านบ่ซั่นเด้ครับไอติม
ครับ โอ้
เอาบ่บ่บ่เป็นหยังบ่บ่เอาไอติมก็สิเฮ็ดเป็นลาบมา
โอ้เฮ็ดเป็นลาบ
แม่น
โอ้ครับเพราะว่าทางเทียแม่ครู่เพิ่นอยากตักบาตรอยู่หอเนาะ
เออ
ครับ
สิเฮ็ด
แต่ว่าคันได้ฮู้
มาอยู่
คันได้ฮู้มื้อเนาะแม่เนาะ
แม่นฮู้แล้ววันที่14
โอ้วันที่14
แม่น
บ่บ่แน่เด้อ14ปูว่า
โอ้
ปูว่า10 14นี่ฟังเบิ่งแน่เด้อว่าซั่น
ที่อ่าอีกแล้วครับ ครับ โอ้ยตักบาตรหอนี่วันที่14
แม่น
ครับโอ้นะครับ
บ่บ่แน่เด้อว่ามันดอก
รู้เรื่องนะครับเนาะ
มันดอก41หรือ14เหรอว่า
สี่
โอ้เอ่อ41ครับ
แม่นแล้วว่าวันที่14เด้อปูสิตักบาตรว่าซั่น
โอ้วันที่14ปุ้ยตักบาตร
แม่น
อืม
เราว่า
ไอติมคือสิบ่มาดอกวันที่14มันสิยาก
โอ้มันสิยากคุณบ่แม่
เออสิเป็นเอาเฮ็ดลาบมาโลดก็ได้
โอ้ครับลาบเนื้อลาบหยังไงที่แม่
แม่ลาบเนื้อเอาลาบเนื้อล่ะ
สาธุสาธุครับผม
เออ
อ่าก็ได้ยินว่าแม่ครูบันสีมุนพระอ่าสงฆ์ทั้งวัดสาสนุบลวรารามพร้อมกับแม่ชีเนาะ
แม่
กลับมาสันเขาอยู่หอครับเพื่อว่าอ่าหาเพื่อให้เพิ่นมาเปิดช่วงเปิดลาบให้คือเก่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะแม่เนาะครับงวดนี้มีตัวขึ้นมากไปคุณแม่ทั้งสามท่านครับ
บัว
คือตัวน้ำปูนี่ล่ะ
คือตัวน้ำปู
แม่นตัวน้ำปูนี่ล่ะ
บักเก็ตศูนย์บักกลับเนี่ย
จ้าบ่กลับนี่ล่ะ
สั่งลอตเตอรี่
เอาโยนๆว่าซั่นว่า
อ่าปูเสียวอยู่
ห้าร้อยใบบ่กลับ
ดิ
อืม
ปาดตัวเงินเนาะสั่งสั่งสั่งลอตเตอรี่นำแม่เตียงทองนี่ก็หลายเทื่อแล้วเด้
เออแม่น
สุดลังเทื่อก็เทื่อจะหกเก้าเนาะ
แม่น
แต่ว่าในอันหกเก้านี่กลับพร้อมอยู่เด้ แต่ว่าบักเจ็ดศูนย์นี่บ่กลับแม่นบ่แม่
อืม
บ่บ่บ่กลับว่า
บ่กลับ
ปาด
ซั่นว่า ตรงๆเลยว่าซั่น
บ่กลับเลย เอาตรงๆ
กูคือใจส่วงเขาพรรษาเด้เนาะ <laughs> บัดนี้เนาะ500ใบบ่ธรรมดาอยู่นะแม่เนาะ
แม่น
ครับโอ้มีงวดเก่าคันได้บิดอยู่ยิ้มนี่ครับงวดใหม่สิได้เงินอีกแล้วบาดนี้เอางวดนี้ปู่สิให้เคลื่อนที่
บ่เกี่ยวกับแม่ครูเด้อนี่ขึ้นเงินก็สิไปขึ้นมาให้
โอ้ขึ้นเงินอ่าคุณแม่เตียงนี่
เดี๋ยวมา
แม่น
ก็สิไปขึ้นมาให้
ถวายปู่
แม่นสิมาถวายปู่บ่เกี่ยวกับแม่ครูเดะนี่
ปาดมา โอ้บ่เกี่ยวกับแม่ครู่
บ่
แต่ว่าย่ำใจขันใจแม่ครู่ใจ
บ่รู้อันนั้น
ครับขันได้นี่ปูเอา โอ้ครับว่าเอาปูตกลงกันเนาะแม่เนาะ
แม่น จ้า
ครับย่ำ <laughs> ย่ำได้ได้โชคได้มาแล้วให้แม่เตียง ครับหรือว่ามาดามหวกแล้วครับคุณแม่นะครับ
จ้า จ้า
อ่า
ไปคืนเงินมาถวายปู
เอาไปขึ้นเงิน
มาถวาย
แม่น
อ่าครับให้โชคๆมันมาลำลำเรื่อยๆครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่ครับ
ปู่
จ้า
โชคๆมันมาขอบคุณคร
จ้ามันหมานน้ำ
จ้
ับ
กันจ้ามันหมานน้ำกัน
า
ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับมื้อนี้ครับคุณแม่เตียงทองครับแล้วก็มาดามหวก แล้วก็พร้อมทีมงานเนาะครับเจ้าของอ่าแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับมื้อนี้ครับเพิ่นเอาเงินครับอ่ามาถวายปู่ครับอ่าเพราะว่าแม่ปู่ครับเพิ่นได้โชคได้หมานครับกับ41เนาะครับเนาะ41 1แตกครับแล้วก็อ่า แตกบนแตกล่างครับแต่ว่ากับบ่ได้หลายครับถือว่าเป็นตัวกันเนาะครับอ่าเพราะว่าอ่าเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยครับนำอ่าไปคืนเงินครับมาถวายปู่ครับแล้วก็ปู่ครับก็สั่งต่องวดเนาะครับสั่งต่องวดกับคุณอ่าแม่เตียงแม่เตียงทองนะครับแม่เตียงทองครับมาดามหวกครับ70 ตัวเดียวบ่ต้องกลับครับก็มาตรงกับทะเบียนขั้นมาแดงพอดีเนาะครับเนาะครับอ่า FC ท่านใดครับอ่า ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับทีมงานนี่ถือตลอดทุกงวดครับคือคุณแม่เตียงทองจังซี่ครับก็ถือถือว่าเขาทุกงวดเนาะครับเนาะงวดนี้เพิ่นก็ได้ครับแล้วก็ปู่ก็มาให้ต่องวดสั่งลอตเตอรี่ หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลต่องวด ปู่สั่ง70 ตัวเดียวนะครับ70 ตัวเดียวคือ500ใบครับอ่ะ FC ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆ ครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับแอดยิมนะครับอ่ะก็ยังมักคือเก่าเนาะครับทะเบียนขั้นของแอดยิมแต่ว่าครับอ่าครับปูก็บอกแม่เตียงทองเนาะครับวันที่ 14อ่าวันที่ 14ครับเป็นครับอ่าทำบุญหอหรือว่าตักบาตรอยู่หอนะครับเนาะตักบาตรคือมุ่นพระคุณเจ้านะครับมาสันบาสันอ่า สันสันข่าวเศร้านะครับ อยู่ทางหอครับ FC ท่านใดครับจะเดินทางครับมาร่วมครับอ่าตักบาตรใส่บาตรครับอยู่ทางหอกับวันที่ 14 ช่วงเช้าๆนะครับเด้อครับนะก็ตั้งแต่6โมงเช้าพุ่นละครับหรือว่า FC ครับจะนำลมลงท่านครับมาเฮ็ดลงท่านครับก็ฝากครับไปทางทีมงานบ้านน้องลีหูนะครับเนาะอ่าทีมงานแม่ไม้ครับที่เพิ่นจะเฮ็ดลงท่านเนาะครับวันที่ 14เนาะครับก็มาทางหอก็ได้เด้อครับเด้อครับพอดีครับมาตาทำของลงท่านอ่าถวายพระคุณเจ้านะครับให้เพิ่นได้สันนำครับวันที่ 14นะคุณแม่เด้อครับอยู่หอครับหอปูชีปะขาวครับหรือว่าบ้านดอนผู้ครับบ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำครับอ่ามาแตาเช้าเด้อแม่คุณแม่เด้อครับที่อ่าอยู่บ้านน้องลีหูครับอ่าอ่าทีมงานแม่ใหม่เนาะครับอ่าเพิ่นก็ทักมาทางแอดยิมครับบอกว่ายิมแม่เสียดลงท่านอยู่เด้อว่าซั่นว่าอะครับอ่าวันที่ 14ครับมาทางหอก็ได้เด้อแม่เด้อครับวันที่อ่าวันที่ 14 ช่วงเช้าครับมาแตาเช้าเลยก็ได้ตั้งแต่6โมงเช้าครับมาทำลงท่านอยู่พี่ละครับเพราะว่าพระคุณเจ้าเพิ่นก็สิได้สันพร้อมเนาะครับเนาะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับอ่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กันคือเก่าครับก็อย่าลืมครับตัวเลขลอตเตอรี่ที่อ่าปู่ตาครับสั่งให้คุณแม่เตียงทองแล้วก็มาดามหวกนะครับ500ใบ500ใบบ่ธรรมดาอาแตงโมไปชี้ด้วยครับตัวใดอ่านั่งชี้ด้วยครับอ่าครับเกแตงโมเพิ่นไปชี้อ่าบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่ครับปู่สั่งตัวใด
เจ็ดศูนย์
70บ่ต้องกลับอ่าครับ ถือว่าให้เด็ดๆเอาเด้นี่70บ่ต้องกลับ อ่าครับถือว่าเด็ดอยู่หาร้อยใบบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะอะแอดยิมจบคลิปนี้แล้วก็เฝ้าสิไปเฝ้าไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลคือกันแอดยิมว่าสิบวชอ่าเลขอยู่งวดนี้แต่ว่าปู่คือส่งมั่นใจแท้ครับแอดยิมก็สิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลคือกันครับผมอ่าเผื่อบ่ท่านเนาะครับเนาะครับก็ขอ FC ทุกทุกท่านแตงโมมีตัวมักบ่ครับ
ก็มักทะเบียนของแอดยิมคือเก่าล่ะยิ้ม
มักทะเบียนของแอดยิมคือเก่าตัวไหนครับ
หกศูนย์ค่ะ
เป็นหยังค่อยมัก60
เพราะว่าปู่บอกว่าให้ซื้องวดนี้พ่อสิให้หกเก้ากับหกศูนย์
อ๋อครับผม ปูบอกว่าให้ซื้องวดที่ผ่านมาที่ขึ้นคาราวาปูแม่นบ่
ค่ะ
ปูบอกว่าให้ซื้อหกสิบโอ้หกศูนย์นี่กับหกเก้ากับอ่า
ค่ะ ค่ะได้ยินบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าแตงโมได้ยินแต่ว่าหกเก้ากับหกศูนย์ค่ะ
โอ้หกเก้ากับหกศูนย์กับหกศูนย์มันอาจจะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้ครับเก้าศูนย์หกศูนย์ในกันไว้กับเจ็ดศูนย์สามตัวเนี่ยเนาะแต่หมูเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสุขๆมันๆน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตา และองค์ปู่ทุกพระองค์ดลบันดาลให้สายบุญของปู่ครับทุกผู้ทุกคนครับมีแต่สวกแต่หมานแต่ดำแต่ด้วยครับอะส่งไทายกันนึงครับคือเหรียญเนาะครับเหรียญองค์ปู่หลวงองค์ปู่ตายังมากันได้ขั้นได้เสร็จนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับขั้นได้แล้วครับขั้นแล้วมือใดครับแอดยิมสิมาแจ้งทางช่อง YouTube คือเก่า
ค่ะ
ครับอ่าเพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างก็จดได้เบิดแล้วรอแต่ถ้าส่ง
ค่ะ
ครับอ่ายังคันได้เสร็จนะครับเด้ออ่าครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาสุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่